กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ การคุยเรื่องของ Oxcash นะใน episode ที่ 3 นะครับ การสร้างสินทรัพย์ดิจิตอล นะครับด้วยเหรียญ Tron หรือ TRX ที่เป็น Smart Contract นะครับ รันอยู่บนบล็อกเชนนะครับไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีคนกลาง นะครับระบบเสถียรและก็มั่นคงนะครับโดยเฉพาะเหรียญ Tron หรือ TRX เนี่ยนะครับกำลังมีมูลค่าที่สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับที่จะทำให้เราสามารถสะสมเหรียญ TRX นะครับในรูปแบบของแผนการตลาดในระบบเครือข่าย นะครับเครือข่าย 4 ชั้นลึก นะครับคือชั้นที่ 1 2 รหัสชั้นที่ 2 4 รหัสชั้นที่ 3 8 และชั้นที่ 4 16 รหัสรวมแล้วก็คือ 30 รหัส นี่คือแผนการตลาดนะครับโดยการจ่าย ผลตอบแทนเป็น 2 รูปแบบ คือแบบ ผู้แนะนำตรงเราแนะนำใครมาก็แล้วแต่ถือว่าเราแนะนำตรงนะครับให้เรา 40% และ การจ่ายตาม4ชั้นลึกหรือว่า4ตามผังองค์กร ให้อีก 60% นี่คือการจ่ายครบ 100% ไม่มีกักไม่มีเอาไปให้จุดใดจุดหนึ่งเลยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับแล้วเขาก็แบ่งเป็นสล็อตนะครับเริ่มแต่สล็อตแรกคือ200เหรียญ สล็อตต่อไปก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งครบ15สล็อต ทุกสล็อตเราจ่ายหรือเราซื้อเหรียญ Tron หรือ TRX เพียงครั้งเดียว จากนั้นเขาจะ rerun วน loop ให้เราตลอดเมื่อเรามี ผู้แนะนำหรือรหัสครบ4 30 รหัสนะครับ เราไม่ได้หาคนเดียวนะครับเราหาเป็นทีมทำเป็นทีมทั้งทีมช่วยกัน นะครับ30 รหัส4ชั้นลึกเนี่ยนะครับ ใช้ทีมเนี่ยมีทั้งหมด ช่วยกันใน4ทิศทาง คนที่เราแนะนำตรง นี่คือทิศทางที่1คนที่เราแนะนำคือเราหาเองนะครับ ทิศทางที่1คนที่เราแนะนำตรงเขาก็หาทีมงานเขาด้วยเป็นทิศทางที่2แล้วก็ upline ที่อยู่ข้างบนมีคนล้นลงมาช่วยนะครับ หรือคนที่ล้นลงมาช่วยแล้วเขาก็หาคนเขาเองได้ด้วยนี่คือ4ทิศทาง4แรง4พลัง ในการขับเคลื่อนผังองค์กรของเราให้เกิดรายได้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจครับเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับคนที่มีทุนน้อยแต่อยากเป็นนักลงทุนนักสะสมเหรียญ Tron หรือ TRX ผมจึงขอแนะนำขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้กับ Oxcash นะครับผมมีไลน์กลุ่มสอนงานสอนทำเป็นทีมด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมทีมเดียวกับผมมาร่วมทีมกัน เราจะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันให้เกิดรายได้ ไม่มีขีดจำกัด นะครับจะเป็นหลักสามหลักหมื่นหลักพันหลักแสนหรือหลักล้านอะไรได้หมดครับ ให้เราพร้อมใจร่วมแรงร่วมใจกัน มาพิสูจน์ด้วยกันนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับยินดีนะครับที่จะเป็น ผู้ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณครับ